แล้วครับขบวนสี่แปดหก อันต้อม เลขอะไรเรามาดูกัน มาแล้วครับ สี่สองศูนย์หนึ่ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับสอยสี่สองศูนย์หนึ่ง อันนี้รุ่น รุ่น เอ เอช เค นะครับ รุ่น สี่สอง คันแรกเลย พื้นสนั่นเลยครับ มาแล้วครับ ถอยหลังมาแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ ตะกี้หวีด หวีดเสียงดังมากเลยครับ ตะกี้ตัดอยู่ เลยไม่ได้ เลยไม่ได้อยู่ใน วิดีโอนี้ ตรงนี้นะครับ ระวังมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ ต่อพ่วงบชสสองหกศูนย์ นะครับ อ่าหยุดแล้วนะครับ เราจะต่อ เอาละครับ โอเคครับ เครื่องครับ อุ้ยตกใจหมด อ๋อเขาไปไหนแล้วนะครับ เขาไปไหนแล้วเนี่ย ออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เอาละครับเอาไปจอดไหนแล้วเนี่ย ไปแล้วครับ นะครับ ไปไหนแล้วเนี่ยครับ ยังไม่รู้เลยนะครับไปไหน หรือไม่ก็น่าจะจอดนะครับ โอ้โห เออ โอเคครับ ปิดเครื่องครับ โอเคครับปิดเครื่องแล้ว ปิดเครื่องแล้วครับ ขอจบวิดีโอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ